ไอ้ครับ
ไม่ยัง
ขึ้นมาตั้งเทิงนี่มีไอ้เสื้อบ่วะ
ไม่ยัง
มีอ่างน้ำกุชีพร้อมเด้
เป็นบ้าไผสิมาสร้างอยู่ไกลปานนี้
โอ้ยมาเบิ่งที่ล่ะ
ใส่โล
นี่
ใส่อ่างน้ำอยู่นี่
ผม
นี่บ่
ที่อาบมื้อแรงเนี่ย
เจ้าสิอาบติ
มื้อแรง
โอ้ยอย่าว่าต่อพี่
อุ้ย
เฮ้ย
อ่างน้ำกุชีอุ้ยบ่ธรรมดาเลยขึ้นมาตั้งเทิงปะเนี่ย
อีหลีดิติ โอ้ยกุจีแล้วกุจีหัวลงนี่
กุชีกุชี
เฮ้ย
กุชี
มันกุจีตัว
เฮ้อ กุจีหมุนอยู่ขี้ดิน
พี่ สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเดินทางมาที่ ผาระแงงนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ เมื่อนี้รู้สึกว่าเส้นทางสีบอ บ่มีบ่ได้ลุยคือเก่านะผู้จัดการเนาะก็เลยให้ผู้จัดการพ้นครับครับอืม <laughs> แล้วอาจารย์ปอง
ครับ
วันนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกทำเราเนาะ
โอ้ยมื้อนี้เพิ่นว่าให้มาพักผ่อนครับปู่เพิ่นว่าครับ
เออ ครับผม
ครับบ่ตกครับบ่ตก
ครับผมพี่น้องเบิร์เส้นทางครับ บรรยากาศความสวยความงามของนาผา นะครับก่อนถึงผาระแงงนะครับเราจะชิด ขึ้นเดินทางแบบรถชิดนาผาจังสี่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ข้างหน้าคือจุดที่เราวันนั้นลุยนะฮะ สิเป็นจะได้มือนี้ คอยติดตามกันพี่น้องครับผมเบิ้งครับ อืม แห้งแล้วพี่น้อง สบาย ฝนมาตกครับพี่น้อง บรรยากาศทีมงานกำลังเสาหินออกจากทางพี่น้องครับ เสื้อรถหลายคันดีมากตอนนี้นะฮะ รถ มีการเบียดหินก้อนนี้แน่นอนนะครับ เขื่อนนิดนึงนะฮะ จุดที่เราวันนั้นนะครับหินล่อง ได้แล้ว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  มาถึงแล้วครับบรรยากาศที่ผาระแงงพี่น้องครับจุดนี้ครับ เราโอ้โหที่นี่มีลิงด้วยครับผม ส่งได้ไหมล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับผม ป๊อดน้องๆเขามาแคมป์ครับพี่น้องครับผม ทักทายกลุ่มน้องๆนะครับ แต่ทั้งทั้งทั้งไปนี่มีห้องน้ำบ่ล่ะบ่มีเนาะ หรือห้องน้ำพันไรเลยบ่ครับผม อ่าเดินทางเดินทางมาได้ไสครับน้องๆ
อันข้างโคนครับไอ้
เอาบ้านอ้ายตัวนี้แม่ โอ้ยแห้งมึงไอ้บาทนี่โอ้ยเฮ็ดงานอยู่มาคนมาครับรุ่นไหนครับนี่
เรียนครับ เรียนอยู่ลานมงคล
ลำมาคนโอ้ยสิทธิ์น้องได้การแก้วขนาดได้ครับ
ไฟฟ้าครับ
ไผ่ผ้าเนาะเฮ้ยได้การไผ่ผ้าเฮ้ยเอาโอเคจวดจัดเพิ่มมวนๆบักละเมื่อแรงยังจวดกันเฮ้า นะครับขอบคุณครับบรรยากาศของทีมงานน้องๆกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากหลายพื้นที่ครับทางคนพื้นที่ก็มีเพื่อนผ้าหมู่เที่ยวบ้านเพื่อน ที่นี่แหละผาระแงงอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แก้ว ผู้จัดการวิวงามบ่ครับ สุดยอดสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาจากไสครับนี่ครับ
โอ้ยดีครับ
ประเทศไสครับผม
ครับจากนาคู่ครับ
โอ้มีหอดสิงเสือผมนี่ครับ โอ้นาคูบ้านเฮาสุดยอดครับเจ้าถิ่นครับเอาฝากพี่ฝากน้องไว้กับบรรยากาศที่นี่แหละนาคูกาฬสินธุ์ครับจันป้อง
ครับผม ครับ
อาโล
ครับ
ห่วยมีแนว แสบๆจวดบ่ล่ะแก่ซวงบ่
แก่ช่วง
เออ
ห้วย
มีหยังล่ะ
บักม่วงแล้ว
เฮ้ยห้องน้ำยังหายากอยู่
ข้าจะบักเมา
เฮ้ย
บักเมา
มึงเมาอยู่ไส
นี่
มันบ้ามันเมาด้วยหัน
ยัง
เอาโอเคเดี๋ยวไปจัดเนี่ยแสบมาฝากตอนพี่น้องเฮาบรรยากาศหน้าผาแน่มือนี่
ครับ
ทักทายพี่อาร์มฝั่งซ้ายมือครับจากทีมงานฮักเต็นนะครับผมน้องไส้จากกาฬสินธุ์ที่ลำปาวครับมีโอกาสมาพอกันทั้งพี่นะครับผมฮักเต็นครับแถว เขาในน้องนุ่งฝั่งซ้ายมือครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทีมงานครับน้องนุ่งครับ ปอดไปแล้วทอน
ฮะ
แล้วทอน
เอากับคนทำให้เขาเนี่ยเขาหนังตะก่อน
เอาตอนน้ำลายแตกล่ะ
เอาเอา
มาพี่น้องครับบรรยากาศที่เฮาอยู่กันนี่ผาระแงงอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่ลำปาวมองนี่ล่ะกลับมาอีกครั้งยังจำได้ไหมกับความงามมองนี่ที่โอ้ไพเราะถึงว่าถึงใจได้การกันแน่นอนมารอบนี้ห้องบดลุยประเด็นอาจารย์ป่องเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันแห้งนะครับทาง
ห้างเออฝนบ่ค่อยตก
ครับ
นะครับหน้าหนาวแห้งสีแห้งพี่น้องนะครับผมนะทีมงานครับผมกำลังลังกันมากครับผมโอ้ได้การ อดีตการได้ยินเสียงรถไถมาเลยเนี่ย
เอาเอา
ทีมงานน้องนุ่งเพนว่าเสียหมูมาหันมามือเลยว่าแก้วมาก่อนหันหมูมาหันบักม่วงก่อนนี่
อ่ากิ
วันนี้ขอบคุณม่วงจากน้องพัดนะครับ แต่ทีมงาน
เป็นบาบักม่วงยังก็บักม่วงรักเป็นบ่
อืม ม่วงรักอืมมาพี่น้องมา
แม่นแซ่บคือเอา เอาผู้ละ
มาพี่น้องครับบรรยากาศหน้าผาครับผม
ผู้ละจานเด้อ
อืม อืม
โอ้ยเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่หยัง
คือสวมแม่งเลยพี่
เอาเขาเอิ้นบักม่วงสุก
พี่
แม่น ถ้าอยากม่วงบานก็ต้องมาสุก
อืม
อย่าเพิ่งใจเย็น
โอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ยแต่มาว่างเรือไป
บ่ แต่จิ้มรสชาติแจ่วก่อนมาแซ่บบ่แซ่บ
เจ็บ มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ อืม อืม
คำใหญ่ๆเขา
ฮะ
อืม
สามกิโลพุ่นเด้
ยัง
ห้องน้ำ
เอา
เอาบ่เนี่ย
อย่าดอกพับพับแต่ก็ได้
บ่ ถุงดำ
อ่ะพี่อาร์มพี่อาร์มมานี่เร็ว น้องชายนะครับแอดมินจากทีมงานฮักเต็นนะครับที่
สวัสดีครับ
กาฬสินธุ์ครับมาลามา
ครับผม
นั่งนะครับมานี่นี่มานั่งนี่ ยังไงเอาเอาเก้าอี้เก้าอี้บอก
อันนี้ ความความความเลยครับ
แมนแมน น้องตลาดเพิ่นนัดกันไว้ว่าเสียวเจอกันรอบก่อนนัดกันไว้แต่บ่ได้มาเมียบ่ให้มา
<laughs>
รอบนี้เมียตายแล้ว
เนี่ยตายแล้ว
เอ้า ฮะเนี่ยตาย
ตายตัว
เป็นหยัง
กินกินมาทู่
ห่วย
กล้ามหูตีข้อครับ
กลางมาชู
นะครับ
ใจ
อืม
บ่เป็นตาสมแถวคำใหญ่กว่านี้ด้วย
สามกิโลผมได้เหรอ
ฮะ โอ้ยบ่ยาก
ของน้ำ
มันจะเขามีถุง
อืม นะครับมึงครับ
ของน้ำไม่ใช่ไงเหรอครับ
จักจะไปทางไหนสามกิโลวะ
อืม
โอ้
อืม
อืมกรอบเลย
อืม เปิ้น
ผมลองกันไหมผมลองกันไหม
เอาไปละ ยาสั้นไหลเอา
สันหิว
สงสัยเป็นได้เวลาแล้ววะ
ฮะ
หิวได้เวลาแล้วครับ
เปิ้นรถไถขึ้นมามาเคลียร์ทางพี่น้องครับแล้วก็ลงเมื่อเก็บขยะมานำที่งานน้องๆโอ้สุดยอดมากเลย นะครับ นะฮะแก้ว มาพี่น้องมา อืม
สามโลเด้อสามโลเด้อ
อ
โอ้ยบักม่วงมีโลเดียว
ืม
ม่วงมีโลเดียวบ่ถึงสามดอก
เอาน้ำไป
ฮะ อย่าปากอย่าปากดัง
น้ำ
ผมมีเสียงอยู่
ฮะ
เดี๋ยวบอก
เสียงกระซ้างผมมีถุงดำอยู่
เล่านิทานให้ฟังแหน่มื้อนี้เล่านิทานให้ฟังแหน่
นี่ท่านเอา
เอาที่แบบสาระน่ะสาระ
อย่าว่าอยู่ตลาดเด้
หนูลงพุ่นแล้ววันนี้
อย่าว่าอยู่ตลาดเด้อเด้
ไอ้ไอ้คือหูจักผาระแงง คือหูจักจุดจุดนี่ไปเห็นมาแต่ไส
ในเน็ต
แม่เนี่ย
อืม
อืม เราอยู่พวกนักคู่กับศิลป์เขากับพวกซาเตรียมว่าผู้ไทยอย่างเดียวเด้
อืม
ผู้ไทยเขาบอกว่าผู้ไทยน้ำเดียวเด้นี่ฮะ
อืม
มาหอดเลย
เข้ากับสัมเตรียมแสดงว่าผู้ไทยน้ำเดียวนี่ไว้
เออมาหอดเด้อเด้อ
ไว้ยิ้มมาฟ้าน้ำเพื่อนหรอวะว่าภาษาผู้ไทยอย่างนั้นนะ
เออ
อืม
บัดนี้มาหาเราบอกว่าภาษาผู้ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจันป่อง
ฮะ
ภาษาอย่างนี้ฮะ
เพิ่นมาผู้ไทยเพิ่นมามันมันออกทางเลยผู้นี้
ผู้ไทย
เอามึงเลยเห็นแนว
เอาเออ
เอาว่ามันผู้ไทยบ่
บัวไปทางเลยแล้วหัน
มาหอดมาผู้ไทยเขาจะบอกกินไปบัดนี้อยู่ยี่
อืม
สีละเกียรติมาเนี่ย
อยู่หอยน้ำจันนี่ข้อน้ำจันนี่บอกกินไป
อืม
เอาเรื่องถามบ้านทุกเจ้าอยู่สีเกียรติบ่บ่มันทางเดียวกัน
อืม
เอากินไปน้ำกันหลายภาษานี่ย่อกับแม่นผู้ไทยกับแม่นน้ำเดียวพี่น้อง
อืม อืม
นะครับผม สุดยอดหลาย ครับผมโอ้ขักขักขักรถไถกันมาแล้ว อืม ครับผม ทักทายไอ้ซ่าฟังขวาบนครับสวัสดีครับไอ้ครับผมสวัสดีครับอันนี้คือพี่คนนี้นะครับท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของหันหันหมูบ่ไอ้
ครับผม
ฝากพี่น้องนะอ่ะบอกพี่น้องเลยเนาะ ครับฝากร้านหมูหันน้ำเนี่ยครับ
ร้านกัปตันเคียงหมูครับ
อยู่ไสครับผม
อยู่บรรชาติครับ
อืม
กับตันเขียงหมูบ่ครับ
ครับ
กับตันเขียงหมูที่บ้านซาดนะครับสนใจหมูหันหรือต้องการหมูเบอร์โทรศัพท์ไอ้คนไหนครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไอ้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
ห้าหกสองศูนย์
ห้าหกสองศูนย์นะไอ้เนาะนะครับกับตันเขียงหมู
ส่งถึงที่ส่งถึงที่ครับหมูหันส่งถึงที่
โอ้มือนี้มีบริการส่งทันทีเลยบ่ครับผม อืมไอ้คนละ
สั่งก่อนล่วงหน้าได้สามชั่วโมงครับ
อืมมือนี้ไอ้คนใจดีครับเอามาตอนครับผมโอ้
สมัยอ่าถ้าตัวหมูซ้ำไอเพียวนี่จักบาทไอ้
อันนี้มันเป็นหมูอันนี้
กล้าหันบ่กล้าหัน
บ่กล้าหัน
อันนี้มันเป็นหมู
อิหยัง
ยังล่ะ
ฮิปโปเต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 มัน
<laughs>
โอ้ยไปหาหันเถอะ
อ่ะขอบคุณพี่น้องครับบรรยากาศครับสุดยอดหลายเดี๋ยวเมื่อแรกนี้เฮาสิแคมกันให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเด้อแต่ว่าในส่วนภาคครับอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับแต่จะมีคลิปร่วมให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ครับผมแก้ว ย่อยเด้อย่อยเด้อ
ขันหน่อยก็มานำจัง
อืม
ของน้ำไม่ใช่ของน้ำ
อืม สุดยอดหลายพี่น้องครับ ที่นี่ผาระแงงครับพี่น้องครับอืม พี่น้องบางท่านถามว่าโอ้คนคือหลายเด้อพี่น้อง อยู่พื้นที่อย่างสี่บ่ต้องห่วงครับ บ่แม่นพื้นที่กักขังพื้นที่โล่ง ขอเตียเสียรถครับผมแก้ว
ลมพัดไปแล้ว
อืม พี่น้องครับมีโอกาสมาทั้งอำเภอนาคู่กาฬสินธุ์พี่น้องครับผมยังติดใจเลยครั้งที่สองที่ผมมาบอกนี่นาคู่กาฬสินธุ์กับน้ำตกผาละแง่งมีโอกาสมากับมาพรพี่น้องบ้านเฮาด้วยครับเด้อนะครับธรรมชาติที่สวยงามบ่คืนบาแถวๆบ้านเฮาสิมีแบบนี้นะครับถึงใจได้การผมเสียงเพียวเมืองสกลนครแล้วก็ฝากติดตามเพจน้องซ้ำในแสงด้วย
ฮักเป็นฮะ
ฮักเต้นครับผมฮักเต้นของน้องอามน้องสลาจากกาฬสินธุ์ครับทั้งเพื่อกำมะลาใสนะครับผม มื้อนี้ครับบรรยากาศของการกินม่วงคงสิเบรกใบสำนีเอาละพระจากแฟนคลับเฮาเดี๋ยวในส่วนของเพิ่มเติมครับผมอย่าลืมครับพี่น้องครับกัปตันกัปตันหมูหันอำเภอนาคู่นะครับกาฬสินธุ์ครับ
ไอ้ ไอ้
นี่ยัง
เห็นเสียงเผียวบ่
ก็นั่งอยู่นี่เลย
ครับบ่อีกผู้หนึ่ง
เซ่
คุณ
ว้าวสวัสดีสักเดียวสวัสดีครับ
เห็นบ่เห็นบ่โอ้
สวัสดีครับมื้อนี้เพิ่นขับรถไถกันมาพี่น้องครับขนอุปกรณ์กันมานำนะครับมาเฮ็ดอ่าเขียงเนื้อเอ้ย
อืม
หมูหัน
หมูหันบ่
ครับหมูหัน
โอ้สิมาให้เสียงซิมบ่มื้อนี้ แซ่บแน่นอนบ่ อุ้ย มัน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 แผด
เอาแพทเทียบเพียวตัวนี้
มันแผด แผด
แผดตั้งเพลวเดียว
อืม
แม่การเลยอ่ะสำหรับมื้อนี้คงเสียลาพระจากแฟนคลับแค่เพียงสนิทพอกันไม่มื้อหน้าอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับ
นะครับ
ฝากนะครับกับกัปตันหมูหันนะครับอำเภอนาคู่กาฬสินธุ์ครับบ้านศาสตร์บ่เงื้อ บ้านศาสตร์เนาะ
มันเป็นชอช้างอะพี่
บ้านชาติบ้านชาติ
มันชะมันสะ
มันชาติ
แก้ว
สะเลย
พาคุณไปห้องน้ำก่อนมาเนี่ยขออีกคำหนึ่ง
จะไปกินหลายร้านสิสะ
อืม
สามโลเด้อ
รับรองสะแน่นอน
อืม
สามโล
ไป
อืม
ของน้ำ
เรียนเรียน
เอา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 
ไปแล้วไปแล้ว
สองคนครับ
เสียไปแล้ว
หืม
ฮะ ทีนี้
หนี
เจ๊ห่วย
มันทีนี้
เอาด่าเครื่องเงืองดีเถอะ